สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครัวแมวเหมียวมาทำต้มโคล้งปลาย่างค่ะ ก็วันนี้เราจะใช้เป็นปลาช่อนย่างนะคะ วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมในการทำตามนี้เลยนะคะ เริ่มจากการนำหอมแดงมาคั่วค่ะ เราก็นำพริกแห้งเม็ดเล็กมาคั่วด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ทีนี้ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทั้งหอมแดงแล้วก็พริกแห้งเนี่ยจะมีกลิ่นหอม ต้มน้ำแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไป ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่ข่าที่หั่นเป็นแว่นแล้วก็ตะไคร้ที่ทุบนะคะ ใส่หอมแดงที่ทุบเบาๆลงไปค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่หอมแดงที่คั่วไปก่อนหน้านี้นะคะ อันนั้นจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตามด้วยปลาช่อนย่างที่ผ่านการแช่น้ำ เลาะเอาหนังออก แล้วมาฉีกเป็นชิ้นๆใส่ลงไป ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป แล้วก็สูตรครัวแมวเหมียวเนี่ยจะใส่เห็ดด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบทานกัน แล้วมาใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ตรงนี้ก็คือใส่ตามชอบเลย อย่างที่บ้านเนี่ยจะชอบทานเปรี้ยวก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ในระหว่างการต้มเนี่ยถ้ามีฟองก็คอยตักออกนะคะ พอต้มใกล้เสร็จแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการปรุง เราจะตำพริกขี้หนู แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ นำหอมแดงที่คั่วไว้ในตอนต้นนะคะ มาตำเบาๆแล้วใส่ลงไป ตามด้วยพริกแห้งที่คั่วเอาไว้ค่ะ เราก็นำมาตำเพื่อนำลงไปปรุงเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวใส่ตามชอบนะคะ เรียบร้อยแล้วมาตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ กับเมนูต้มโคล้งปลาย่าง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปด้วยค่ะ